ทานาทอสมีงูด้วยเห็นไหมทุกคน <laughs> ทานาทอส Epic ในชั้นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นสำหรับ 2 3 4 ทานาทอส Epic นะครับว่ามันเล่นกันยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easy Card ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย มั่นใจ 100% มีแอดมินบริการเรา 24 ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือก รวมไปถึง ROV และ PUBG Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile 2 ก็มา มีหลาย ๆ เกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ 100%หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน QR Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easy Card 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 เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับการเล่นดันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีเลยนั่นก็คือ1นะครับอาชีพแทงนะครับแทงที่มีการ์ด Orc Baby แล้วก็การ์ด Parasite นี่นะฮะสองใบนี้ถ้าเกิดมีเนี่ยมันก็น่าจะยืนชนได้แล้วแหละก็ provoke รัวๆเลยหน้าที่ของแทงก็คือเข้าไปยืนทับตัวบอสเลยครับแล้วก็ provoke อย่างเดียวไปเลย ก็คือให้คนอื่นเขาทำ damage ไปอย่าให้ provoke หลุดแต่ถ้าเกิด provoke หลุด มันจะยิงเลเซอร์ไปหาคนอื่น ก็คนอื่นก็พยายามนะครับ ยืนใกล้ๆกันเอาไว้ <laughs> อันนี้คือหน้าที่ของแท้งนะ provoke รัวๆไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากสำหรับแท้งและในชั้นที่ 2 นี้นะฮะอาชีพต่อไปที่เราจะต้องมีนอกจากแท้งแล้วนั่นก็คือพระนั่นเอง พระนะครับดันนี้เนี่ยพยายามรักษาอาชีพเอาไว้ <laughs> ถ้าจะให้ดีพระใส่ Orc Baby ไว้ก็ได้นะ แล้วก็การ์ด Parasite เหมือนกับแทงก็ได้นะครับ มันจะได้ยืนได้เวลามันยิงเลเซอร์มาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตายเราก็รอดแล้ว แต่ว่าดันนี้เนี่ยถ้าเกิดแทงหลุด provoke มาบางทีมันจะยิงเลเซอร์มาใส่พระนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมจะเอาพระมาเนี่ย2คนขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดพระตายอีกคนหนึ่งก็ต้องรีบชุบนะครับโดยผมจะเอา damage ไว้ที่ล่างให้หมดแล้วก็พระอยู่ที่ล่าง2คนเพื่อเอาไว้ชุบกันเองนะครับและที่สำคัญพระอย่าโยนต้นไม้นะดันนี้เนี่ยอย่าโยนต้นไม้ให้ใช้ฮิวถ้าจะฮิวก็ฮิวมือ แล้วก็คอยอมตะใส่แท้งเอาไว้นะครับใครแท้งก็คอยตกลงกันไว้ดีๆไอคนนี้แท้งนะก็อมตะใส่เขาเอาไว้นะครับอันนี้นี่คือหน้าที่ของพระนะครับแล้วก็หลักๆกดแกล้งตายบ่อยๆถ้าเกิดวิ่งวิ่งอยู่ก็เกิดบอสมันเปลี่ยน phase เมื่อไหร่ให้กดแกล้งตายนะครับเพราะว่า บางทีมันยิงแถมมาครับเวลามันแบบมันชาร์จพลังแล้วมันจะเปลี่ยน phase เป็น phase 2 phase 3อะไรอย่างเงี้ยให้พระกดแกล้งตาย1ทีฮะบางทีมันจะยิงปิ้วมาแล้วก็บางทีถ้าเกิดมันมีเห็นไหมเลเซอร์ที่พื้นแบบเนี้ยมันจะระเบิดแท้งเราจะต้องวิ่งออกมาข้างนอกถ้าเกิดจังหวะที่แท้งวิ่งออกมาข้างนอกบางทีบอสมันยิงมาครับเพราะฉะนั้นพระกดแกล้งตายทุกๆนี่มีระเบิดมาเลยนะครับทุกๆครั้งที่มีระเบิดมาพระกดแกล้งตายเลยก็ได้ครับมันจะได้เปลี่ยนเป้าหมายไปยิงคนอื่นแทนแล้วก็คอยชุบเอาและอาชีพอื่นนะครับอาชีพอื่นเนี่ยเราจะมีหน้าที่ทำ damage ครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะต้องอย่ายืนไกลกันเพราะฉะนั้นนะครับมันจะมีช่องแปดเหลี่ยมนะฮะนี่ก็คือแปดเหลี่ยมตรงเนี้ยที่บอสมันอยู่เห็นไหมมันจะมีแปดเหลี่ยมข้างในนะไม่ใช่แปดเหลี่ยมข้างนอกนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะก็คือเอาข้างในแปดเหลี่ยมข้างในตรงนี้เราจะต้องวิ่งกันอยู่ในนี้ฮะก็คือสามารถออกไปตีไอ้ gravity ได้ gravitation อะไรนั่นน่ะออกไปตีได้แล้วก็รีบกลับมาแล้วกันนะครับก็คืออย่าเดินออกนอกตรงนี้แปดเหลี่ยมตรงเนี้ยข้างในเนี่ยอย่าเดินออกไปนะครับก็คือให้เล่นกันติดๆกันเอาไว้แล้วก็มันจะมีเลเซอร์เห็นไหมตอนนี้ผมจะโดนเลเซอร์แนวตั้งนะครับก็คือมันจะมีแดงๆขึ้นบนหัวแบบนี้เห็นไหมแดงๆบนหัวผมเนี่ยมันเลเซอร์จะมาจี้ผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเซอร์ถ้าเกิดเราโดนจับคู่นะครับถ้าเกิดใครโดนเลเซอร์จับคู่ให้เราวิ่งเอามาตัดเลเซอร์แนวตั้งอันนี้ได้นะครับก็คือแต่ถ้าเกิดใครไม่โดนก็คอยวิ่งวิ่งเอาไว้ ก็พยายามวิ่งอย่าให้เลเซอร์มันจี้เราแต่ถ้าเกิดถามว่าชนได้ไหมเราก็ชนได้แต่ว่าบางทีเพื่อนยิงอยู่ไงแล้วเลเซอร์มันไปโดนเพื่อนเพื่อนโดนด้วยนะ damage ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับก็ทางที่ดีอย่าไปยืนรับมันค่อยๆเดินค่อยๆเดินยิงเดินยิงเดินตีไปเรื่อยๆนะครับใครโดนเลเซอร์นะฮะแล้วก็ใครที่โดนขังแล้วก็เอาเลเซอร์แนวตั้งอันนี้ไปจี้ให้ได้นะบางทีแบบเพื่อนโดนจับด้วยโซ่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเดินไม่ได้แล้วก็เอาเลเซอร์เนี่ยไปจี้ให้เขาได้นะครับอันนี้คือหน้าที่ของคนอื่นแล้วก็ทำการตี damage ไปเรื่อยๆนะครับทำ damage กับบอสไปเรื่อยๆจนบอสมันเหลือ19เปอร์เมื่อไหร่มันจะเข้าสู่ phase เก็บกุญแจตรงนี้แหละนะครับบอกเลยว่ามันจะยากตรงนี้แหละ <laughs> หลักๆเลยนะครับเมื่อเรามาสู่ phase เก็บกุญแจแล้วนะฮะตรง phase เก็บกุญแจอันนี้เนี่ยมันจะต้องให้พวกเรานะครับให้เหลือเป็นเลขคี่เลขคี่คืออะไรเลขคี่ก็คือเวลาเราปวดท้องเราก็เดินเข้าห้องน้ำเฮ้ไม่ใช่ <laughs> นั่นก็คือเลข1 3 5 7 9 11หมายความว่าคนที่มีชีวิตนะครับเนี่ยเห็นไหมคนที่มีชีวิตจะต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นตรงเนี้ยเห็นไหมก็คือเราจะดูตรงนี้ไม่ได้นะบางทีเกมก็มันบั๊กนะครับ <laughs> ก็มันจะบั๊กนะฮะเวลาแบบไอคนนี้ตายแล้วแต่ชื่อมันยังขึ้นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมเราก็ดูกันนะครับว่ามันเหลือกี่คนก็ตอนนี้นะครับวิ่งกันอยู่4คนนะฮะแต่ว่าเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรอย่างที่ผมเห็นไหมตอนนี้วิ่งกันอยู่4คนนะครับแต่ว่าเลือดทุกคนตอนนี้คนที่มีชีวิตมีอยู่5คนได้ยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้นะก็ให้เหลือเป็นเลขคี่นะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นเลขคู่ทำไงล่ะยอมตายคนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเนี่ยมันจะจับตายฮะถ้าเกิดเราเหลือเป็นเลขคู่เนี่ยมันจะปรับตายกันทั้งหมดก็มีนะฮะบางทีก็เป็นเลเซอร์จับคู่มาก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำการเหลือเป็นเลขคี่แล้วก็วิ่งเก็บกุญแจเอามาส่งนะครับและไอตอนที่เก็บกุญแจอันนี้นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องเหลือเป็นเลขคี่นะก็สิ่งที่เราควรจะทำนะครับขึ้นสัตว์ขี่เท่านั้นนะอย่าเดินธรรมดานะครับขึ้นสัตว์ขี่แล้วเอาไปส่งกุญแจไม่งั้นมันจะโดน slow แล้วคือมันจะเดินไม่ไหวไงมันเดินไม่ออกครับขึ้นสัตว์ขี่ยังเดินช้าเลยเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมขึ้นสัตว์ขี่แล้ววิ่งนะฮะแล้วก็เก็บกุญแจเก็บเสร็จแล้วก็เอาไปส่งเมื่อเราส่งครบ5ดอกให้เรากดแกล้งตาย1ครั้งนะครับเพราะบางทีบอสมันมีแถมมันจะอยู่เราตายได้ยังไงไม่รู้ก็เพราะว่าเราไม่ได้กดแกล้งตายตอนจบนั่นเองนะครับให้เรากดแกล้งตายทีนึงนะแล้วส่งกุญแจดอกที่5เสร็จปั๊บให้กดแกล้งตายทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเล่นในชั้นที่2เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการเล่นเต็มๆในชั้นที่2เนี่ยมันเล่นกันยังไงนะฮะเริ่มแรกมานะครับตรงนี้เนี่ยให้ทุกๆคนรีบวิ่งเข้ามานะอย่าเหม่อนะฮะก็เริ่มมาปุ๊บให้รีบวิ่งเข้ามารวมกันเลยเพราะว่าใครที่วิ่งช้าที่สุดมันจะโดนเลเซอร์ <laughs> ก็ทำการวิ่งเข้ามารวมกันตรงแปดเหลี่ยมตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าทีมผมเนี่ยทำการตีกันในแปดเหลี่ยมนะแล้วพระก็ทำการอมตะใส่แท้งแท้งก็โพวกรัวๆถ้าเกิดตีล่างตายก็รีบชุบเห็นไหมก็คือ damage ของตี้ผมเนี่ยจะอยู่ตี้ล่างทั้งหมดเลยแล้วก็ผมจะกำหนดไว้ว่าตี้บนใครตายไม่ต้องชุบปล่อยแม่งตายไปเลยประมาณนี้ฮะก็เราจะชุบแต่ตี้ล่างเพราะว่าตี้ล่างเรากำหนดเอาไว้แล้วว่าเป็น damage แล้วก็เป็นคนคอย support เป็นคนคอยอะไรก็ว่าไปนะฮะก็ทำการฮิวมือแล้วก็ทำการชุบนะครับอย่าโยนต้นไม้นะตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโยนต้นไม้ไปมันชุบมั่วฮะอันนี้ก็จะเห็นว่าเห็นไหมพอมันเปลี่ยน phase ปุ๊บมันยิงผมเลยครับโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันโกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ทำการตีไปเลยครับเห็นไหมก็จะเห็นแท้งว่ายืนข้างในนะครับทับตัวบอสแล้ว provoke รัวๆไปเลยนะฮะตรงนี้ก็คนที่ทำ damage ก็ตีกันเข้าไปเลยแล้วก็พยายามวิ่งเห็นไหมคนโดนเลเซอร์แนวตั้งก็วิ่งวิ่งเอาไว้แล้วก็ใครที่เห็นวงเหลืองๆที่พื้นก็อย่าไปยืนเหยียบมันนะคอยวิ่งหลบด้วยนะครับมันคือระเบิดนะเห็นไหมก็ทำการตีไปครับตอนนี้ก็ตีล่างเนี่ยหลายๆคนแตกยับเลยนะครับแต่ว่าเลือดมันยังขึ้นอยู่ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> เกมก็ประมาณนี้ทำการเก็บกุญแจครับตอนนี้ในตี้ผมวิ่งกันอยู่5คนนะครับก็ตอนนี้วิ่งกันอยู่5คนนะแต่เลือดที่มันขึ้นอยู่นะครับมี6คนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับวิ่งกันทั้งหมดกี่คนแล้วเนี่ย3 4 5 6เอาเหลือ6คนเอาชิบหายแล้ว3 4 5 6 7 8เอา8คนเฮ้ยชุบมาคนหนึ่ง <laughs> มัน8ได้ไงวะ ก็ตี้มัน bug ทีนี้พอตี้มัน bug เนี่ยพระดูไม่ออกนะเพราะมันเหลือกี่คนวะเนี่ยเป็นเลขคี่นะครับเดี๋ยวจะต้องไปตายคนหนึ่ง น่าจะตายไปแล้วแหละ <laughs> นี่ก็น่าจะเหลือเลขคี่แล้วนะครับพอทำการเก็บกุญแจส่งพอเก็บเสร็จปั๊บให้กดแกล้งตายครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นประมาณนี้วิธีการเล่นในชั้นที่2นะครับก็จะเน้นไปที่ damage ก็ทำการตีไปแล้วก็อย่าวิ่งแยกออกไปจากกันไกลเกินไปแล้วก็ทำการตีไปเลยครับทุกครั้งที่เปลี่ยน phase ให้กดแกล้งตายทีหนึ่งให้มันไปยิงแท้งครับอย่าให้มันยิงเราทุกครั้งที่เปลี่ยน phase ทุกๆครั้งที่ระเบิดนะครับก็ทำการวิ่งหลบออกมาแล้วก็กดแกล้งตายครั้งหนึ่งเพราะว่าแท้งจะต้องวิ่งออกมาจากระเบิดใช่ไหมบางทีมันระเบิดตรงบอสอย่างเงี้ยก็ให้กดแกล้งตายนะฮะเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วให้กดแกล้ง <laughs> ให้คนอื่นกดแกล้งตายแท้งไม่ต้องกดแกล้งตายนะแท้งนะ เราคอยกดแกล้งตายตอนเก็บกุญแจดอกสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเล่นในชั้นที่2นะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูในชั้นที่3กันบ้างนะครับชั้นที่3เนี่ยก็มันจะมีลูกแก้วเห็นไหมมันก็คือมันจะกำหนดว่าลูกแก้วตรงนี้เนี่ยคนที่เก็บลูกแก้วจะเข้านอกออกในได้ครับจะแตกนอกแตกในได้หมดเลยนะนั่นก็คือหมายความว่าเข้าไปเล่นข้างในได้ออกมาเล่นข้างนอกได้อย่าคิดลึกไม่ดี <laughs> ก็ทำการเก็บลูกแก้วไปนะครับของผมจะให้เวทเก็บลูกแก้ว2คนแล้วก็แท้ง1คนพระ1คนจะให้เข้าไปเล่นข้างในให้หมดเลยครับส่วนคนที่ได้พื้นที่เท้าสีส้มก็ทำการวิ่งไปในแนวทางเดียวกันนะอย่ายืนนิ่งนะเพราะบางครั้งเนี่ยเกมมันบอสมัน bug มัน bug แล้วมัน warp ไปหาเพื่อนบางทีก็ไม่ได้ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งไปในแนวทางเดียวกันอย่าย้อนศรแล้วก็ข้างในก็ทำการตีไปเลยครับคอยวิ่งหลบ skill แล้วถ้าเกิดมันมีตะเกียงมันมีตะเกียงเหลืองๆอ่ะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ทำการไปตีตะเกียงกันด้วยนะครับแต่ถ้ามีวิโกดที่ยิงเร็วๆแรงๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับก็ทำการยิงไปเลยเน้นไปที่วินะดันนี้นะฮะก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับสำหรับชั้นที่3นะครับก็ประมาณนี้คือในชั้นที่3ตรงนี้นะครับเราก็คอยสังเกตนะฮะไอ้ทางขวานะครับแล้วก็สังเกตพื้นที่เท้าเอาไว้ถ้าเกิดพื้นที่เท้าเราสีม่วงให้วิ่งเข้าไปเล่นข้างในพื้นที่เท้าสีส้มให้เล่นข้างนอกนะครับแล้วก็เวลาเราตีบอสเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีกรงขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดเราตีช้านะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดตีไหนที่ damage ไม่ค่อยแรงแล้วก็สังเกตทางขวาเห็นไหมมันจะมีคำว่าอยู่ในการหลับไหลอันบนตรงเนี้ยแล้วก็อยู่ในการหลับไหลอันล่างตรงเนี้ยถ้าเกิดมันนับเวลามาเมื่อไหร่นะครับคนที่เล่นข้างในจะต้องวิ่งออกมาข้างนอกถ้าเกิดอันที่3ตรงนี้มันนับเวลาแต่ถ้าเกิดอันที่4ตรงนี้มันนับเวลาคนที่เล่นข้างนอกอยู่ที่เป็นพื้นสีส้มอ่ะให้วิ่งเข้ามาข้างในนะครับในเวลาที่มันเหลือ5วิ เหลือ5วิปุ๊บให้วิ่งออกไปข้างนอกเหลือ5วิปุ๊บให้วิ่งเข้ามาข้างในประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการตีไปเหมือนเดิมคนข้างนอกก็วิ่งไปเหมือนเดิมนะครับสำหรับตีไหนที่ไม่ค่อยจะมี damage นะฮะสำหรับตีนี้มี damage มันเหลือๆไงมันก็เลยไวนะครับดูเลือดบอสมันลดเนี่ย หลักๆนะครับตีนอกไอ้สีส้มเนี่ยก็วิ่งไปในแนวทางเดียวกันเอาไว้นะครับแล้วก็ข้างในนะฮะเวลาเราตีไปเนี่ยมันอาจจะบอสมันตีไม่เข้าเพราะว่ามันมีตะเกียงแล้วก็ไปตีตะเกียงกันด้วยมันจะมีตะเกียงเหลืองๆอ่ะโผล่ขึ้นมาที่พื้นนะครับแล้วก็ไปตีมันด้วยนะครับและหลักๆก็ไม่มีอะไรมากสำหรับชั้นที่3เดี๋ยวเรามาดูในชั้นที่4กันบ้างนะครับในชั้นที่4เนี่ยจะต้องมีคนที่เหยียบพื้นเขียว2คนนะครับแล้วก็มีแท้งคอยดึงบอสไว้1คนแล้วก็มีพระคอย safety wall นะครับแล้วก็ชนแก้วให้เพื่อนด้วยก็ได้นะดันนี้นะครับเน้นชนแก้วให้เพื่อนด้วยก็ได้คนที่ตีระยะใกล้หลักๆเนี่ยของผมจะเป็นยายาวะแล้วก็ PTOwen นะครับนั่นก็คือผมนั่นเองจะวิ่งเหยียบพื้นเขียวกันใน phase แรกนะครับหลักๆเลยนะตรงนี้พระอย่าลืม safety wall นะฮะเพราะว่าต่อให้แทงเขาจะถึกขนาดไหนเนี่ยถ้าไม่ safety wall tank โดนดึงขึ้นข้างบนเมื่อไหร่เราชิบหายกันหมดนะฮะไม่มีคนดึงบอสนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีวิเยอะนะครับก็ skill กล่องแช่บอสไว้ก็ได้นะแล้วก็ตีมันเรื่อยๆนะครับตรงนี้แล้วก็วิ่งเหยียบพื้นเขียวไปครับจะต้องมีคนหน้าที่วิ่งเหยียบพื้นเขียว2คนนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันถามว่าคนเดียวได้ไหมมันได้แต่ถ้าเกิดไอคนที่วิ่งเหยียบพื้นเขียวคนแรกมันโดนพื้นขึ้นมาเนี่ยมันวิ่งไม่ออกเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะต้องมี2คนวิ่งเหยียบพื้นเขียวไปของผมจะเป็น2คนนะครับแล้วก็พระนะครับถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่ถ้าเกิดไม่ได้ทำหน้าที่อะไรแล้ว safety wall อะไรเรียบร้อยแล้วก็โอลาทิโอใส่บอสก็ได้นะถ้าเกิดเราชนแก้วใส่เพื่อนไปแล้วนะครับใช้ skill โอลาทิโอมันจะได้ตีธาตุมืดแรงขึ้นทีนี้ก็วิ่งเหยียบพื้นเขียวไปครับแล้วก็ใครที่โดนวงโควิดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่เห็นวงแดงๆที่พื้นไม่รู้ทำไมแต่เกมมันก็อย่างนี้แหละเราน่าจะชินกันแล้วแหละ <laughs> ไม่เห็นพื้นแดงถ้าเกิดใครเห็นพื้นแดงตรงไหนเนี่ยวิ่งไปไกลๆเพื่อนนะครับแล้วก็นับ1ถึง4แล้วก็กดแกล้งตายนับ1 2 3 4แล้วกดแกล้งตายก็ได้นะเพื่อหลบโควิดอย่ายืนใกล้เพื่อนนะไม่งั้นมันจะเชื่อมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะโดนระเบิดตายกันทั้งหมดนะมันก็ค่อยโดนก็ค่อยโดนมันจะเชื่อมกันไปเรื่อยๆมันไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะเพราะฉะนั้นก็คนที่โดนโควิดคนที่โดนพื้นแดงๆวิ่งไปไกลๆเพื่อนครับเขาถึงเรียกว่าโควิดนั่นเองอย่ายืนใกล้เพื่อนนะฮะแล้วก็ไปกดแกล้งตายไกลๆอันนี้ก็คือวิธีการเล่นเฟสแรกสำหรับชั้นที่4นะฮะและในขณะที่เราตีบอสไปนะครับบอสมันจะเหลืออยู่ 59% เมื่อไหร่มันจะเข้าสู่เฟสที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเมื่อมันเข้าสู่เฟสที่2จังหวะที่มันเข้าสู่เฟสที่2เนี่ยให้พระนะโอลาทิโอใส่บอสเลยก็ได้นะครับโดยของผมเนี่ยมันมีชุบแค่10ใช่ไหมผมจะกำหนดเอาไว้เลยครับเราจะชุบแค่ตีล่าง ให้เขาเล่นอยู่ที่ตีล่างตีบนใครตายปล่อยไปเลยก็จะเห็นผมนอนนิ่งๆเลยนะฮะ <laughs> ทีนี้เมื่อบอสมันเข้าสู่เฟสนี้แล้วเห็นไหมมันจะมีวงเหลืองๆตรงนี้อย่าไปยืนนอกวงกันนะไปยืนนอกวงปุ๊บมันค่า frenzy ที่มันอยู่ใต้ตูดเราอ่ะมันจะขึ้นสีแดงเอานะครับมันขึ้นสีแดงเมื่อไหร่เราจะโดนดูดขึ้นไปอีกห้องหนึ่งนะฮะและเมื่อเราขึ้นไปอีกห้องหนึ่งเมื่อไหร่ให้เราตีพีโอนี่ให้เสร็จแล้วก็ออกมาตามเวลาที่กำหนดนะครับถ้าเกิดพระขึ้นไปข้างบนก็ให้เขาออกมาก่อนถ้าเกิดแท้งขึ้นไปข้างบนก็ให้เขาออกมาก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำการ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดตรงนี้ก็อย่าลืมเห็นไหมตรงนี้ไม่มี safety wall พระจะต้องรีบ safety wall เลยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแท้งโดนดึงขึ้นข้างบนก็จะเห็นแท้งทำการดึงอยู่นะฮะตรงนี้ดึงคนอื่นก็ยิงไปเรื่อยๆและเมื่อมันเข้าสู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมพื้นแดงๆใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยให้เรากดแกล้งตายนะครับก็คือก่อนที่มันจะปล่อย skill ให้เรากดแกล้งตายเราก็จะหลบ skill นี้ได้แล้วแต่ที่เห็นผมตายเพราะว่าผมเพลินไปหน่อยฮะเหม่อไปหน่อย <laughs> ก็ทำการเห็นไหมทุกคนก็จะกดแกล้งตายกันนะครับก่อนที่บอสจะปล่อย skill แล้วก็ทำการตีไปเลยฮะทำการเคลียร์บอสไปเลยก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่สำหรับตีที่มีแท้งที่เล่นเป็นมีวิที่เล่นเป็นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับอันนี้ก็เล่นไปเลยของผมก็จะเห็นว่าเห็นไหมตีบนจะไม่มีใครโดนชุบมาเลยยกเว้นโอเว่น ตีล่างก็ทำการตีไปเลยเพราะว่ามีทั้งแท้งมีทั้งเวทคอยยิงอยู่นะครับก็ทำการตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะหมดเลือดนั่นเองนี่คือวิธีการเล่นนะครับหลักๆนะครับพระอย่าลืม safety wall ถ้าเกิดคนไหนตายตีล่างตายก็รีบๆชุบเขาขึ้นมาจัดตี้ให้ถูกนะครับก็คือเอา damage ลงไว้ข้างล่างให้หมดเอาแท้งลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็เอาพระลงไปข้างล่างไปไว้ตี้เดียวกันให้หมดนะครับแล้วก็คอยชุบตรงนี้ก็หลักๆนะครับวิ่งอย่างเดียววิ่งจนกว่าเวลาจะหมดนะฮะหรือไม่ถ้าเกิดเรากลัวว่ามันไม่พอมีชุบเหลือก็ทำการชุบคนที่นอนขึ้นมาให้หมดแล้วก็มาช่วยกันตีลูกน้องคนที่ลากบอสก็วิ่งลากไปแล้วก็คอยตีลูกน้องไปก็ได้นะถ้าเกิดตีไหนที่กลัววิ่งไม่ทันนะฮะก็จะเห็นว่าในตี้ผมเนี่ยมีลูกน้องวิ่งกันบานเลย <laughs> ก็ถึงเวลากำหนดปุ๊บมันก็จะผ่านเองนะครับตรงนี้เราไม่ต้องไปตีก็ได้นะหรือวิ่งอย่างเดียวก็ได้ก็ผ่านแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในการเล่นเต็มๆของชั้นที่4นะครับโดยตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะก็คือให้ตีล่างเนี่ยทำการเล่นไปเลยนะครับแล้วก็ตีบนเนี่ยก็จะให้จูมงก็คือเป็นแท้งตีบนกับโอเว่นวิ่งเหยียบพื้นเขียวส่วนพระนะครับตอนนี้ในตี้ผมมีพระทั้งหมดอยู่3คนนะครับผมก็ทำการย้ายพระลงไปตี้ล่างทั้งหมดเลย3คนนะครับเห็นไหมก็จะเห็นว่าพระอยู่ตี้ล่างหมดเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่าพระเนี่ยจะได้รีบชุบตี้ล่างด้วยแล้วก็จะได้รีบ support คอยชนแก้วคอยชนอลาทิโอคอยชุบตี้ล่างแล้วก็คอย safety wall ให้ตี้ล่างเขาด้วยนะฮะโดยตี้บนเนี่ยถ้าเกิดใครตายผมจะให้ตายไปเลยนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการกระทืบบอสไปเลยนะครับไปก็จะเห็นว่าแท้งนะฮะไปลากบอสมาแล้วโดยที่ตรงนี้เนี่ยใครที่ไม่ใช่แท้งอย่าเพิ่งไปลากบอสนะไม่งั้นมันจะวิ่งตามคนนั้นคนแรกนะฮะทำการลากไปเลยทีนี้ก็ทำการตีบอสไปครับของผมก็จะวิ่งเหยียบพื้นเขียวหน้าที่ของเรานะฮะวิ่งเหยียบพื้นเขียวไปก็คนอื่นก็ตีไปเลยครับพระอย่าลืม safety wall รัวๆเลยนะตรงนี้นะครับอ้าวผมโดนพื้นเขียวนี่ก็คือเป็นสาเหตุทำไมผมถึง เอาคนวิ่งเหยียบพื้นเขียวมา2คนก็เหตุนี้นั่นเองผมจะเอาโฟมี่แล้วก็โอเว่นวิ่งเหยียบพื้นเขียวแล้วกันรอบนี้นะฮะก็ทำการตีไปครับนี่บอสก็จะเหลือ 68-67% แล้วอย่าลืมหลักๆพระอย่าลืม safety wall ตรงนี้นะฮะsafety wall spam safety wall ไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดพระไม่ safety wall เดี๋ยวแทงโดนดึงขึ้นข้างบนเราจะตายกันหมดนะครับตรงนี้แล้วก็ทำการตีไปเลยครับนี่ก็ทำการตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดใครโดนดึงขึ้นข้างบนก็ออกมาได้เลยโดยการตีพีโอนี่ให้เสร็จแล้วก็ออกมาแต่ถ้าเกิดไม่มีพีโอนี่แล้วก็กดออกมาเลยก็ได้ถ้าเวลาทางขวามันไม่นับนะฮะทีนี้เราก็ตีไปเลยครับนี่ก็คอยหลบ skill คอยตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลักๆนะครับคนที่ตีระยะใกล้ก็วิ่งเข้าไปใน safety wall พระก็ได้นะอันนี้ก็ตีไปเลยครับเนี่ยอันนี้คือผมไม่เห็นพื้นแดงไม่รู้ว่าเกมเป็นอะไรนะบอสไล่ skill มาแต่ผมไม่เห็นพื้นแดงอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าจะกดแกล้งตายยังไงเหมือนกันก็ทำใจเกมเราเล่นกันมาตั้งนานแล้วก็น่าจะชินกันแล้วแหละทำการตีไปเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมไม่เห็นพื้นเขียวเอ้ยพื้นแดงอะไรเลยนะก็ทำการตีไปเรื่อยๆเห็นไหมคือผมไม่เห็นครับเลยกดแกล้งตายไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันขึ้นมาก่อนที่ skill มันจะปล่อยดูหลอดบนหัวของบอสอะมันจะมีก่อนที่ skill จะปล่อยนะฮะแล้วก็ทำการแกล้งตายก็ได้ทีนี้แทงก็ดึงไปครับแล้วก็ทำการตีไปเรื่อยๆครับโดยตอนนี้คือบอกเลยว่าผมหัวร้อนมากๆเพราะมันไม่เห็นพื้นแดงนั่นเองนะฮะทีนี้ชุบผมเหลือ4ทำยังไงครับชุบเขาขึ้นมาให้หมดครับใครตายชุบขึ้นมาให้หมดอย่างที่บอกครับผมจะชุบแค่ตีล่างเดี๋ยวชุบมันหมด <laughs> สำหรับตีไหนที่มี damage ไม่เยอะนะฮะเราก็ทำการเล่นแบบนี้ก็ได้นะชุบแค่ตีเดียวพอครับจัด damage ไว้ตีเดียวกันให้หมดเอาแท้งเอาพระไว้ในตีเดียวกันให้หมดมันจะได้เล่นกันได้นะครับอันนี้ก็ผ่านแล้วไม่มีปัญหาเท่าไหร่โดยที่ตอนนี้นะครับผมก็ทำการฟื้นขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปตีลูกน้องให้เพื่อนก็ได้ ใครที่ stun ได้ใครที่มีโลต้าดาวใครที่มีอะไรก็สวบมันไปให้หมดนี่ก็จะเห็นว่าผมยืนตีลูกน้องมีอยู่คนนึงวิ่งลากบอสนะฮะโดยทำการตีไปหรือวิ่งหนีอย่างเดียวก็ได้นะตรงนี้ไม่ต้องตีก็ได้นะครับเปลือง <laughs> แต่ผมมีโลต้าดาวไงมันยังพอ stun ได้นะครับก็จะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทานาทอสชั้นที่4นั่นเองและเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทานาทอสมีงู <laughs> นั่นก็คือเจ้าทานา Epic นะครับในชั้นที่ 2 3 4 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลงคลิปชั้นที่ 1 ไปแล้วใครยังเล่นชั้นที่ 1 ไม่เป็นก็ไปดูคลิปกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิปเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมอยากจะมีอะไรอยากจะแนะนำอยากจะมีอะไรมาพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะเอามาลงในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาผมไลฟ์มันจะได้เด้งแจ้งเตือนด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะไปและบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับบาย